ครับก็ขอกลับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับสิมาแนะนำ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการกรีดยางนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่อีหลีนะครับ ที่เพิ่งเริ่มนะครับ ที่เพิ่งเริ่มกรีดเลยนะครับ ก็มีบางท่านหลายๆท่านแหละครับ ที่ยังบ่รู้จักนะครับ ว่าขั้นตอนการกรีดยาง เป็นจังใดแน่เฮ็ดจังใดแน่นะครับ บางคนก็การหยอดน้ำกรดก็ยังบ่รู้นะครับ การหยอดน้ำกรดก็ยังบ่รู้ว่าจะหยอดจังใดลักษณะจังใดกรีด บางคนก็ กรีดแล้วสิหยอดตอนใดก็ยังบ่รู้นะครับ อันนี้ผมก็สิมาแนะนำนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการกรีดยางนะครับ ขั้นตอนการกรีดยางอันดับแรกเลยนะครับ ที่เฮาสิกรีดยางอันดับแรกเลยนะครับเฮาก็ต้อง ดึงขีเส้นนะครับ ดึงขีเส้นซะก่อน นะครับ ดึงขีเส้น ดึงขีเส้นออกนะครับ ขีเส้นตัวนี้นะครับเฮาต้องดึงออกนะครับ ถ้าเฮาบ่ดึงออก เฮาก็สิกรีดยางบางบ่ได้นะครับ อันที่ ผมเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง เคยอธิบายในคลิปก่อนๆนะครับ ว่า เฮาต้องดึงขีเส้นออกก่อนนะครับเฮาจึงสิกรีดยางบางได้ อันนี้คือขั้นตอนการกรีดยางคือกัน นะครับ ว่าต้องดึงขีเส้นออกก่อนค่าที่ขีเส้นมันบ่มีมันบ่หนาเฮาก็สามารถกรีดไปได้เลยนะ หลังจากดึงขีเส้นแล้วเฮาก็กรีดได้เลย นะครับ หลังจากดึงขีเส้นออกแล้วเราก็สามารถที่จะกรีดได้เลยนะครับ ครับช่วงที่เรากรีดอยู่นะครับ ช่วงที่เรากรีดอยู่ถ้ามีเศษ เปลือกไม้ เศษเปลือกไม้เศษ ขี้มีดของเรานะครับขี้มีดของเราที่มันตกเมื่อกี้นี่ผมเก็บออกนะครับ อย่าให้มีเศษ ขี้มีดหรือว่าเปลือกไม้หรือว่า สิ่งปนเปื้อนนะครับอย่าให้มีในถ้วยยางของเราอย่าให้มีนะครับ เราต้อง มีอย่างตกลงไปเราต้องเก็บออกทำความสะอาด พยายามอย่าให้มีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในถ้วยยางของเรานะครับ ครับสำหรับ ต่อไปนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ พอน้ำยางเราหยดไป สักชั่วโมงกว่าๆหรือว่า2 ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็ พอน้ำยางหยุดไหลนะครับเราก็สิ ทำการหยอดน้ำกรดนะครับทำการหยอดน้ำกรดหลังจาก ที่ยางหยุดไหลนะครับเราสังเกตเบื้องตรงปลายลิ้นนะครับ ตรงปลายลิ้น ถ้าบ่มีน้ำยางหยดออกมาแล้วก็คือว่ายางหยุดไหลแล้วเราก็สามารถหยอดน้ำกรดได้เลยนะครับ สำหรับ มือใหม่บางท่านก็ยังบ่รู้นะครับ ว่าที่กรีดแล้วที่หยอดน้ำกรดตอนใดอันนี้ผมก็มาแนะนำในคลิปนี้นะครับ สำหรับ เกษตรกรสวนยางท่านใดนะครับ ที่ มีประสบการณ์แล้วนะครับก็ สามารถ เบิ่งเพื่อทบทวนนะครับทบทวนความรู้ไปนำก็ได้นะครับ นี่ครับลักษณะการหยด ของน้ำยางนะครับถ้าอยู่ปลายลิ้นนะครับปลายลิ้นหรือว่า เรียกอย่างหนึ่งว่าร่างรองรับน้ำยางนะครับถ้าบ่มี น้ำยางหยดแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะหยอดน้ำกรดได้นะครับ สามารถที่จะค้นน้ำกรดได้ พอเราค้นน้ำกรดเสร็จนะครับก็คือว่าเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นการกรีด ในมื้อนั้นไปนะครับเสร็จสิ้นขั้นตอนการกรีดในมื้อนั้นนะครับ ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับเห็นว่าคลิปเซียนอ้วนพอจะมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนอ้วนเฮ็ดคลิป ดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เซียนอ้วนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ